ครับ ก็จะมาดู ทุเรียน ที่รอการตัดนะครับ อีกแปลงหนึ่ง อยู่ข้างในนะครับ เนื้อที่ประมาณ 20เนื้อที่ประมาณ16ไร่นะครับ ยังรอการตัดอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าจะแก่หรือยังก็ยังไม่ทราบ ครับมีทั้ง ลูกสวยและลูกไม่สวยนะครับ ชมกันดูนะครับว่า สวยไหม ยอมรับคำติชมนะครับ ว่า ทุเรียนต้นนี้ลูกสวยไหมแล้วก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่า สวยหรือไม่ชั้นใด คนปลูกเองก็ไม่กล้า จะ ว่าสวยหรือไม่สวยนะครับ รอฟังคำติชมของพ่อแม่พี่น้องที่ได้ชมนะครับ สวนนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะดูไปอีกเรื่อยๆว่าเหลืออีกกี่ลูก พอจะได้กะตังเขาไหม นะครับรอดูไปเรื่อยๆมีทั้ง ลูกเล็กลูกใหญ่ อย่างต้นนี้นะครับมีไม่เยอะนะครับ ยังเหลืออยู่2ลูกนะครับเนี่ยเหลืออยู่2ลูกครับ ว่า พอจะ ได้ตังกับเขาไหม แล้วก็มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ คนตัดเขาบอกให้ตัดทิ้ง แต่ก็ รู้สึกเสียดายก็เลยยังไม่ตัดนะครับเอาไว้ ขายไม่ได้เรากินได้ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มาดู อีกต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้มีลูกเหลือไหม อ๋อยังเหลือ พอได้ชิมว่างั้นเถอะเนาะ แล้วก็มาดูอีกต้นต่อไปนะครับ ตัดไปแล้ว 2-3 ชุดตัดไปแล้ว3ชุดนะครับ มาดูต้นนี้ มีกี่ลูก เดี๋ยวผมจะให้ชม ว่า ทุเรียนต้นนี้มีกี่ลูกนะครับ อ้าว มีทุเรียน6ภูด้วยเหรอเนี่ย แปลกดีเนาะ ผมก็ไม่เคยเห็น เพิ่งจะเห็น6ภู จะเลี้ยงลูกไหวไหมลูกจะเลี้ยง ให้เนื้อให้อาหารไหวไหมโอ้ยังมีลูกเล็กๆติดห้อยตามมาอีก ครับ เอาละครับ วันนี้ก็ให้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ